สวัสดีครับ กลับมาพบกับการเจาะลึกหุ้นรายตัวกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงบริษัทที่เป็นเหมือนฮีโร่ แต่เป็นฮีโร่ที่อยู่เบื้องหลังการปฏิวัติ AI ครับ ชื่อของเขาก็คือ Amphenol หรือว่าตัวย่อ APH นั่นเองครับ คือชื่อนี้อาจจะไม่ได้ดังไม่ได้คุ้นหูเหมือนกับ Nvidia นะครับ แต่เชื่อไหมครับว่าอุปกรณ์ไฮเทคที่เราใช้กันอยู่แทบทุกชิ้นเนี่ยขาดชิ้นส่วนจากบริษัทนี้ไปไม่ได้เลย และนี่แหละครับ คือหนึ่งในบริษัทที่สำคัญที่สุดในโลกเทคโนโลยีณเวลานี้เลย เอาละครับ ผมอยากจะชวนให้ลองคิดภาพตามกันดูนะครับ ถ้าเราบอกว่า Nvidia เนี่ย เปรียบเสมือนสมองที่เป็นสุดยอดอัจฉริยะ คอยประมวลผลทุกสิ่งทุกอย่างในโลกของ AI คำถามที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือ แล้วอะไรล่ะครับที่ทำหน้าที่เป็นระบบประสาท คอยส่งผ่านข้อมูลมหาศาล คอยส่งพลังงานไปหล่อเลี้ยงให้สมองนั้นทำงานได้ นี่แหละครับคือหัวใจสำคัญของการวิเคราะห์ในวันนี้เลย และนี่คือหัวข้อทั้งหมดที่เราจะมาเจาะลึกกันแบบหมดเปลือกในวันนี้ครับ เราจะเริ่มจากการเฉลยกันก่อนเลยว่า ใครคือระบบประสาทของ AI จากนั้นไปดูโมเดลธุรกิจที่แข็งแกร่งมากๆของเขา ไปแกะดูตัวเลขทางการเงินที่ต้องบอกว่าน่าทึ่งจริง ๆ ไปค้นหาอาวุธลับที่ไม่เหมือนใคร แล้วมองไปข้างหน้าถึงการเติบโตในอนาคต และปิดท้ายด้วยการชั่งน้ำหนักระหว่างโอกาสที่ยิ่งใหญ่กับราคาที่ต้องจ่ายครับ และคำตอบของคำถามที่ผมทิ้งไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็คือ Amphenol นี่เองครับ บริษัทนี้แหละครับ คือผู้ผลิตระบบประสาท หรือก็คือระบบเชื่อมต่อที่จำเป็นแบบขาดไม่ได้เลยสำหรับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แทบจะทุกชนิดบนโลกใบนี้เลยครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ ระบบเชื่อมต่อหรือ Interconnect System ที่ว่าเนี่ย มันก็คือพวก Connector สายเคเบิล เซนเซอร์ต่างๆ ที่ทำหน้าที่ส่งข้อมูลและพลังงานครับ ถ้าเปรียบร่างกายคนเราเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หนึ่งชิ้น ชิ้นส่วนของ Amphenol ก็ไม่ต่างอะไรกับเส้นเลือดและเส้นประสาทที่เชื่อมทุกอวัยวะให้ทำงานประสานกันได้ ตั้งแต่หัวต่อเล็กๆ ในมือถือที่เราใช้ สายเคเบิลความเร็วสูงใน Data Center ขนาดใหญ่ ไปจนถึงเซ็นเซอร์สุดซับซ้อนในรถยนต์ไฟฟ้า ทั้งหมดนี้แหละครับ คือสิ่งที่ทำให้เทคโนโลยีมัน work เอาล่ะครับ พอเราเห็นภาพแล้วว่าเขาทำอะไร ทีนี้เรามาดูกันต่อ ว่าแล้วโครงสร้างธุรกิจของเขาเป็นยังไง เขาทำเงินมาจากทางไหนบ้าง จากสไลด์นี้เราจะเห็นโครงสร้างรายได้ในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ซึ่งแบ่งออกเป็น สาม กลุ่มหลักๆ ด้วยกัน กลุ่มที่ใหญ่ที่สุด และเป็นพระเอกของงานเลยในปีนี้ก็คือ Communication Solutions ครับ กินสัดส่วนไปถึงครึ่งหนึ่งหรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว ซึ่งการเติบโตตรงนี้มาจากความต้องการในศูนย์ข้อมูล AI ล้วนๆ เลยค่ะ ส่วนอีก สอง กลุ่มก็สำคัญไม่แพ้กันนะ คือกลุ่ม Harsh Environment ที่เน้นของทนทานเป็นพิเศษ ใช้ในสภาพแวดล้อมโหดๆ อย่างในเครื่องบินรบ หรือแท่นขุดเจาะน้ำมัน และสุดท้ายคือกลุ่ม Interconnect and Sensor ที่อยู่ในอุปกรณ์ใกล้ตัวเราอย่างพวกในรถยนต์ หรืออุปกรณ์พกพาต่างๆ ครับ จุดที่น่าสนใจและเป็นความแข็งแกร่งของโมเดลธุรกิจ Amphenol เลยนะครับ ก็คือสิ่งที่เรียกว่าต้นทุนการเปลี่ยนย้ายสูง หรือ High Switching Costs ครับ คืออย่างนี้ครับพอผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยถูกออกแบบเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของระบบใหญ่ ๆ ของลูกค้าแล้ว เช่น ในเซิร์ฟเวอร์ของ Google หรือในระบบเรดาร์ของเครื่องบินรบ ลูกค้าแทบจะไม่มีวันเปลี่ยนไปใช้เจ้าอื่นเลยครับ ถามว่าทำไม เพราะว่าถึงแม้ราคาชิ้นส่วนพวกนี้มันจะไม่ได้แพงมากเมื่อเทียบกับทั้งระบบ แต่ถ้ามันเกิดพังขึ้นมา ความเสียหายที่ตามมาเนี่ยมันมหาศาลกว่าค่าตัวของมันหลายเท่าตัวเลยครับ นี่แหละครับคือสิ่งที่ทำให้ลูกค้าต้องอยู่กับ Amphenol ไปอีกนานแสนนาน โอเคครับ เราเห็นภาพธุรกิจกันไปพอสมควรแล้ว ทีนี้มาถึงส่วนที่นักลงทุนอย่างเราๆ น่าจะตื่นเต้นที่สุด นั่นก็คือตัวเลขทางการเงินครับ ซึ่งผมต้องขอบอกเลยว่าแข็งแกร่งมากๆจริง ๆ ดูตัวเลขนี้สิครับ โอ้โห บวก ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์นี่คือการเติบโตของรายได้ในไตรมาส สาม ปี สองพันยี่สิบห้า เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้านะครับ คือเป็นการเติบโตที่เรียกว่าระเบิดระเบ้อเลย แล้วก็เป็นการทำสถิติสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์ของบริษัทด้วย ซึ่งแน่นอนว่าแรงขับเคลื่อนหลักก็มาจากความต้องการในกลุ่ม AI นั่นเองครับ สไลด์นี้ยิ่งตอกย้ำความสุดยอดในการบริหารจัดการของ Amphenol เข้าไปอีกครับ ดูสิครับ อัตรากำไรจากการดำเนินงานหรือ operating margin ของเขาเนี่ยสูงถึง ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ในขณะที่ค่ากลางของอุตสาหกรรมนี้อยู่ที่แค่ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง คือมันต่างกัน สิบ เท่าเลยนะครับ ตัวเลขนี้มันบอกเราชัดเจนเลยว่า บริษัทมีอำนาจในการตั้งราคาสูงมาก และมีวินัยในการควบคุมต้นทุนที่ยอดเยี่ยมจริง ๆ และถ้าเราเจาะลึกลงไปอีกในตัวชี้วัดประสิทธิภาพนะครับ จะเห็นว่า ROE หรือผลตอบแทนต่อส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยสูงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์และ ROIC หรือผลตอบแทนต่อเงินลงทุน ก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งตัวเลขระดับนี้เนี่ยมันสูงมากนะครับ มันเป็นเครื่องยืนยันชั้นดีเลยว่าบริษัทนี้มีคูเมืองหรือ moat ทางการแข่งขันที่แข็งแกร่งมากๆ และเป็นธุรกิจที่มีการจัดการที่ดีเยี่ยมจริง ๆ ครับ ยังมีอีกสัญญาณหนึ่งที่บ่งบอกถึงความแข็งแกร่งและความเชื่อมั่นของผู้บริหารนะครับ นั่นก็คือการประกาศเพิ่มเงินปันผลสูงถึง ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ในไตรมาสล่าสุดเลย คือถึงแม้อัตราเงินปันผลตอบแทนณปัจจุบัน หรือ dividend yield มันอาจจะดูไม่สูงมาก เพราะราคาหุ้นเขาวิ่งขึ้นมาเร็วเหลือเกิน แต่การที่ผู้บริหารกล้าเพิ่มเงินปันผลในระดับนี้ มันสะท้อนให้เห็นเลยค่ะว่าพวกเขามั่นใจในกระแสเงินสดในอนาคตของบริษัทมากแค่ไหน คำถามคืออะไรล่ะครับที่ทำให้ Amphenol แตกต่าง และยากที่คู่แข่งจะลอกเลียนแบบได้คำตอบอาจจะน่าประหลาดใจนิดหน่อยนะครับ เพราะมันไม่ใช่เทคโนโลยี แต่เป็นวัฒนธรรมองค์กรครับ นี่แหละครับ คืออาวุธลับของ Amphenol ปรัชญาที่เรียกว่า anti-corporate หรือการบริหารแบบกระจายอำนาจ คือแทนที่จะรวบอำนาจการตัดสินใจไว้ที่ส่วนกลางเหมือนบริษัทใหญ่ ๆ ทั่วไป เขากลับมอบอำนาจให้ผู้จัดการทั่วไปกว่า ร้อยสามสิบ คนทั่วโลก บริหารหน่วยธุรกิจของตัวเอง ให้เหมือนกับเป็นเจ้าของกิจการจริง ๆ เลย ผลลัพธ์ก็คือ องค์กรที่ปรับตัวได้เร็วมาก คล่องตัวสุดๆ ไม่ว่าจะเจอวิกฤตหรือโอกาสใหม่ ๆ นี่คือสิ่งที่ทำให้พวกเขาสร้างผลกำไรที่เหนือกว่าคู่แข่งมาได้อย่างสม่ำเสมอครับ คำพูดของคุณอาดัมโนวิตซึ่งเป็น ซี อี โอ ของบริษัท สะท้อนปรัชญานี้ได้ดีที่สุดเลยครับ เขามองว่า Amphenol คือบ้านสำหรับผู้ประกอบการเก่งๆ ที่จะเข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่ง และเติบโตไปด้วยกัน ซึ่งแนวคิดนี้มันยังส่งผลไปถึงกลยุทธ์การซื้อกิจการของบริษัทด้วยนะครับ ที่เขามักจะเก็บผู้บริหารเดิมของบริษัทที่ซื้อมาไว้ แล้วก็ให้อิสระในการทำงานต่อไป เอาละครับ เราเห็นความแข็งแกร่งในปัจจุบันกันไปแล้ว ทีนี้เราลองมามองไปข้างหน้ากันบ้าง ว่าอะไรคือเครื่องยนต์ตัวใหม่ที่จะมาขับเคลื่อนการเติบโตของ Amphenol ต่อไปในอนาคต หัวใจสำคัญของการเติบโตในยุค เอ ไอ ก็คือเทคโนโลยีที่เรียกว่า High Speed Interconnect ครับ ลองดูภาพตามนะครับ ชิป เอ ไอ รุ่นใหม่ๆ เนี่ย มันประมวลผลเร็วมาก เร็วจนเกิดความร้อนมหาศาล แล้วก็เกิดการสูญเสียสัญญาณข้อมูลระหว่างทาง Amphenol คือผู้พัฒนาเทคโนโลยีที่เข้ามาแก้ปัญหาคอขวดตรงนี้โดยตรงเลยครับทำให้ชิป จี พี ยู สามารถปลดปล่อยพลังออกมาได้เต็มที่ นี่จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้เขากลายเป็นส่วนประกอบที่ขาดไม่ได้เลยในฮาร์ดแวร์ เอ ไอ และนี่คือการเดิมพันครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของบริษัทเลยครับ Amphenol ประกาศเข้าซื้อธุรกิจ ซี ซี เอส ของบริษัท CommScope ด้วยมูลค่าที่ต้องบอกว่ามหาศาลมาก ถึง หมื่นห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ ดีลนี้เป็นการวางเดิมพันครั้งใหญ่เพื่อก้าวขึ้นเป็นผู้นำตลาดสายใยแก้วนำแสง หรือไฟเบอร์ออปติก และโครงสร้างพื้นฐานของเครือข่ายแบบครบวงจร ซึ่งคาดว่าจะปิดดีลกันได้ในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบหก ครับ เดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วนะครับ ซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดสำหรับการตัดสินใจลงทุน เราจะมาชั่งน้ำหนักกันระหว่างโอกาสทางธุรกิจที่มันน่าทึ่งมาก ๆ กับความเสี่ยงและราคาหุ้นที่ต้องบอกว่าสูงขึ้นมามากจริง ๆ สไลด์นี้แสดงให้เห็นถึงประวัติการสร้างความมั่งคั่งที่ผ่านมาของหุ้น Amphenol นะครับ จะเห็นได้ว่าผลตอบแทนนั้นน่าประทับใจมาก ๆ ในทุกช่วงเวลาเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในระยะยาว สิบ ปีที่ผ่านมาที่ให้ผลตอบแทนมากกว่า หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์หรือ สิบ เด้ง นี่คือเครื่องพิสูจน์ชั้นดีถึงคุณภาพของธุรกิจในระยะยาวครับ ในมุมมองทางเทคนิคนะครับ ณ เดือนธันวาคม สองพันยี่สิบห้า จะเห็นว่าหุ้นอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นที่ชัดเจนมาก ๆ มีแนวต้านสำคัญอยู่ที่จุดสูงสุดเดิมหรือ all time high บริเวณ ร้อยสี่สิบสี่ ดอลลาร์ ส่วนแนวรับสำคัญที่น่าจับตามองหากมีการย่อตัวลงมา ก็จะอยู่แถวๆโซน ร้อยสามสิบสี่ และ ร้อยยี่สิบเก้า ดอลลาร์ครับ สไลด์นี้สรุปโจทย์สำคัญสำหรับนักลงทุนได้ดีที่สุดเลยครับ ด้านซ้ายคือโอกาสที่มันมหาศาลจริง ๆ ทั้งการเป็นผู้นำที่ขาดไม่ได้ในเทรนด์ A I กลยุทธ์การซื้อกิจการที่พิสูจน์ตัวเองมาแล้ว และคูเมืองทางวัฒนธรรมองค์กรที่ไม่เหมือนใคร แต่อีกด้านหนึ่งก็มีความเสี่ยงที่เราต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ ไม่ว่าจะเป็น valuation ที่สูงมากด้วย P E ระดับ สี่สิบสี่ เท่า ความเสี่ยงเรื่องภูมิรัฐศาสตร์ โดยเฉพาะความสัมพันธ์สหรัฐจีน เพราะเขามีรายได้จากจีนถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์และราคาวัตถุดิบอย่างทองแดง ทองคำที่สูงขึ้นครับ แต่ถึงแม้ว่าราคาหุ้นจะสูงนะครับ แต่มุมมองของนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ในตลาดก็ยังคงเป็นบวกอยู่ โดยให้คำแนะนำตั้งแต่ซื้อไปจนถึงซื้ออย่างยิ่งเลยทีเดียว และให้ราคาเป้าหมายเฉลี่ยไว้ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ดอลลาร์ ซึ่งก็สะท้อนความเชื่อมั่นว่ากระแส A I และผลจากการเข้าซื้อกิจการ CommScope จะยังคงขับเคลื่อนบริษัทให้เติบโตต่อไปได้อีกไกลครับ และสุดท้ายนี้ผมขอทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าขบคิดมาก ๆ เลยครับ Amphenol คือบทพิสูจน์ที่ชัดเจนของคำกล่าวที่ว่า ในยุคตื่นทอง คนที่ร่ำรวยที่สุดอาจไม่ใช่คนที่ขุดทอง แต่คือคนที่ขายพลั่วที่ดีที่สุดให้กับนักขุดทองทุกคนคำถามก็คือ นี่คือพลั่วที่ดีที่สุดในยุคตื่นทอง A I อย่างไม่ต้องสงสัย แต่ในราคาที่สูงขนาดนี้ เรากล้าที่จะจ่ายมันหรือไม่ นี่คือสิ่งที่นักลงทุนทุกคนต้องกลับไปตัดสินใจด้วยตัวเองครับ